เชิญท่านชนกครับ
ท่านประธานสภาที่เคารพ ดิฉันนางสาวชนกจันทาทอง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดหนองคายเขต 2 จากพรรคเพื่อไทยค่ะ วันนี้ดิฉันมีปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน หารือในเรื่องการขอขยายเขตไฟฟ้าสำหรับครัวเรือนใหม่ ดิฉันได้รับการร้องทุกข์จากท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านโพอำเภอพลพิสัย จังหวัดหนองคายว่า พี่น้องประชาชนในพื้นที่นั้นไปร้องขอติดตั้งมิเตอร์สำหรับครัวเรือนใหม่เป็นเวลานานมากแล้ว แต่ยังไม่ได้รับการดูแลและแก้ไข จึงมีความจำเป็นค่ะ ที่จะต้องนำพี่น้องประชาชนมาร้องทุกข์กับสสอีกครั้งหนึ่ง 1. บ้านโพใหม่ 2. บ้านคำเจริญ 3. บ้านปัก 4. บ้านคำปะกั้ง 5. บ้านเหล่าโพทอง 6. บ้านคำแสนสุข 7. บ้านนวลสีทอง 8. บ้านดงอ่าง 9. บ้านไซทอง ดิฉันนำเรียนท่านประธานสภาค่ะ ขอตั้งเป็นข้อสังเกตว่าตำบลบ้านโพอำเภอพลพิสัยนั้นมีทั้งหมด 13 หมู่บ้าน แต่พี่น้องประชาชนได้รับความเดือดร้อนจากการขอติดตั้งไฟฟ้าครัวเรือนใหม่มากถึง 9 หมู่บ้านด้วยกัน ไม่พอค่ะ ยังไม่ได้รับการดูแลและแก้ไขด้วย มันสะท้อนถึงปัญหาการบริหารจัดการภายในของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหรือไม่ในเรื่องนี้ค่ะ จริงๆแล้วดิฉันเองได้นำเข้าหารือในสภาผู้แทนราษฎรมาแล้วถึง 3 ครั้งด้วยกัน ครั้งแรก 27 สิงหาคม 2563 ครั้งที่ 2 25 พฤษภาคม 2565 ครั้งที่ 3 20 กรกฎาคม 2566 และในวันนี้เองเป็นครั้งที่ 4 ซึ่งตลอด 4 ครั้งที่ผ่านมาทุกหมู่บ้านที่ดิฉันนำเข้าหารือในสภาอันทรงเกียรตินี้ ยังไม่ได้รับการติดตั้งดูแลและแก้ไขค่ะดิฉันจึงนำเรียนผ่านท่านประธานสภาไปยังรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยค่ะ พี่น้องประชาชนเดือดร้อนค่ะ ถึงมีความจำเป็นต้องมาร้องทุกข์กับสสและประชาชนนั้นก็คาดหวังว่าความเดือดร้อนนั้นจะได้รับการดูแลและแก้ไข ภารกิจอำนาจหน้าที่งบประมาณที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคได้รับจากรัฐบาลไป วัตถุประสงค์หลักเพื่อนำไปแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชน ฝากท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยค่ะให้ช่วยเร่งรัดให้การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคดำเนินนโยบายตามรัฐบาลด้วยค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณครับ